สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งเงียบๆด้วยกันสักครู่ แล้วลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่คุณเคยเห็นในชีวิต คนที่เหมือนจะโตไวกว่าคนอื่น แบบลึกๆ โดยที่ไม่ต้องอวด ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องพูดว่ากำลังพัฒนาอยู่ แต่จู่ๆวันหนึ่งคุณก็พบว่าเขาไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เหนือกว่าที่คุณคิดไว้มาก ทั้งที่เขาไม่ได้ดูมีต้นทุนพิเศษ ไม่ได้มีโชครวยเร็ว ไม่ได้มีเส้นสาย ไม่ได้มีฉากหลังสวยหรูอะไรเลย แต่กลับทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเติบโตเร็วกว่าคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด คำถามคือ เขาทำยังไง ทำไมบางคนถึงพัฒนาไวกว่า ทั้งที่จุดเริ่มต้นดูใกล้เคียงกัน ทำไมบางคนถึงดึงตัวเองขึ้นมาจากจุดเดิมได้เร็วกว่า ทั้งที่ปัญหาในชีวิตอาจหนักเท่ากัน และทำไมบางคนเหมือนรู้ทางของตัวเอง ในขณะที่หลายคนยังวิ่งวนในลูปเดิมซ้ำไปซ้ำมา คำถามคือ เขาทำยังไง ทำไมบางคนถึงพัฒนาไวกว่า ทั้งที่จุดเริ่มต้นดูใกล้เคียงกัน ทำไมบางคนถึงดึงตัวเองขึ้นมาจากจุดเดิมได้เร็วกว่า ทั้งที่ปัญหาในชีวิตอาจหนักเท่ากัน และทำไมบางคนเหมือนรู้ทางของตัวเอง ในขณะที่หลายคนยังวิ่งวนในลูปเดิมซ้ำไปซ้ำมา คำตอบจริง ๆ มันไม่ได้สวยงาม ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้อลังการ และไม่ได้เกี่ยวกับพรสวรรค์เลยแม้แต่น้อย แต่ซ่อนอยู่ในสิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำเหมือนกันแทบทุกคน แล้วเป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยพูดออกมา เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่อธิบายให้โลกภายนอกรู้สึกว้าว แต่มันคือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ที่มั่นคงลึกซึ้ง จนกลายเป็นความแตกต่างระยะยาวของชีวิต โดยไม่มีเสียงปรบมือใด ๆ สิ่งนั้นก็คือ พวกเขากล้าซื่อสัตย์กับตัวเองแบบเจ็บๆ ตั้งแต่เนิ่นๆ ใช่ครับ คนที่โตไวกว่า มักเป็นคนที่ยอมรับความจริงก่อนใคร โดยเฉพาะความจริงที่หลายคนหลีกเลี่ยง ความจริงที่ทำให้เจ็บ ความจริงที่ทำให้ต้องเริ่มใหม่ ความจริงที่ทำให้ต้องรับผิดชอบ ความจริงที่ทำให้ต้องปล่อยบางอย่างออกไป และความจริงที่ทำให้ต้องยอมรับว่าเส้นทางเดิมมันไม่ได้พาไปไหน ฟังดูธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วนี่คือทักษะที่หายากอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะคนส่วนใหญ่โตช้า ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขากลัวที่จะมองเห็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยน เขากลัวว่าถ้าซื่อสัตย์กับตัวเองมากเกินไป จะต้องยอมรับว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ใช่ เขากลัวว่าถ้ามองตามความจริง จะเห็นว่าตัวเองกำลังหลอกตัวเองอยู่ในหลายเรื่อง เขากลัวว่าถ้าตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองจริง ๆ เขาอาจจะเริ่มใหม่หมด แต่คนที่โตไวเขาเลือกเจ็บก่อน เขาเลือกดูความจริงตรงๆก่อน เขาเลือกยอมรับข้อเสียของตัวเองอย่างไม่แก้ตัว เขาเลือกดูแผลของตัวเองโดยไม่เอาผ้ามาคลุม เขาเลือกเปิดไฟในห้องที่เขาหลีกเลี่ยงมานาน เพราะเขารู้ว่าการโตไวไม่ใช่การพยายามให้โลกเห็นว่าเราดีขึ้น แต่คือการยอมรับว่าอะไรในตัวเรายังไม่ดีพอ แล้วลงมือแก้มันจริง ๆ การซื่อสัตย์แบบเจ็บๆนี้มีหลายรูปแบบ บางครั้งคือการยอมรับว่าความสัมพันธ์บางอย่างไม่ควรไปต่อ บางครั้งคือการยอมรับว่างานที่ทำไม่ใช่ทางที่อยากเดิน บางครั้งคือการยอมรับว่าเราผัดวันประกันพรุ่งมากเกินไป บางครั้งคือการยอมรับว่าเราตอบสนองด้วยอารมณ์มากกว่าด้วยสติ บางครั้งคือการยอมรับว่าความใจร้อนกำลังทำลายโอกาสในชีวิต และบางครั้งคือการยอมรับว่าเรายังไม่เก่งอย่างที่ตัวเองเชื่อ เขายอมรับทุกอย่างแบบไม่แต่งเติม ไม่ลด ไม่เพิ่ม ไม่โทษใคร และไม่อ้อมค้อม ซึ่งการยอมรับนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพื้นฐานของความแข็งแรงภายในอย่างแท้จริง เพราะคุณไม่มีทางปรับปรุงสิ่งที่คุณไม่ยอมรับว่ามันมีอยู่ และพอเขาซื่อสัตย์กับตัวเองได้เร็ว เขาก็แก้เร็ว เขามองเห็นปัญหาเร็ว เขาปรับพฤติกรรมเร็ว เขาหยุดความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เร็ว เขาเลิกนิสัยที่ไม่พาไปไหนเร็ว เขาเปลี่ยนเส้นทางเร็ว เขาเริ่มใหม่เร็ว เขาไม่เสียเวลาไปกับการแก้ภาพลักษณ์ภายนอก เพราะเขาใช้เวลาไปกับการแก้รากของตัวเองในข้างใน ในขณะที่หลายคนรอให้ปัญหามันหนักจนทนไม่ไหวถึงจะยอมรับความจริง คนที่โตไวมักยอมรับตั้งแต่สัญญาณแรก ๆ และนั่นคือสิ่งที่เขาขยับไวแบบเงียบๆ คนที่โตช้า คนที่วนลูปเดิม มักเป็นคนที่หลบความจริงเก่ง กลบเก่ง หาข้อแก้ตัวเก่ง แล้วทนอยู่ในสิ่งที่ไม่ใช่นานเกินไป แต่ความจริงก็คือชีวิตจะเคลื่อนที่เร็วก็ต่อเมื่อคุณไม่โกหกตัวเองอีกต่อไป อีกสิ่งหนึ่งที่คนโตไวมีเหมือนกันคือ เขาให้คุณค่ากับความเงียบมากกว่าความวุ่นวาย คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเร็ว มักจะมีช่วงเวลาเงียบๆที่เขาถอยออกจากความวุ่นวายของโลก หยุดโพสต์ หยุดอธิบาย หยุดให้คนเห็นชีวิต หยุดแสดงบทบาทที่สังคมคาดหวัง เพราะช่วงเวลาเงียบๆแบบนั้น คือช่วงที่เขาได้ฟังเสียงของตัวเองแบบลึกที่สุด ความเงียบทำให้เขารู้ว่าอะไรในชีวิตควรเก็บ อะไรควรวาง อะไรควรเริ่มใหม่ และอะไรควรปล่อยไป มันทำให้เขากลับมามีพื้นที่ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับการตอบสนองมากขึ้น ซึ่งพื้นที่เล็กๆ ตรงนั้นคือหัวใจของการโตเร็ว ความเงียบคือที่ที่ความชัดเจนที่สุดเกิดขึ้น และการชัดเจนคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตขยับไวที่สุด อีกสิ่งหนึ่งที่คนโตไวทำเหมือนกันคือ เขากล้ายอมรับข้อจำกัดของตัวเอง นี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือพื้นฐานของการเริ่มต้นอย่างมีประสิทธิภาพ คนที่โตช้ามักบอกตัวเองว่า ฉันรู้แล้ว ฉันทำเป็นแล้ว ฉันไม่มีปัญหาอะไร แต่คนที่โตไวมักคิดว่า ฉันยังมีอะไรให้เรียนรู้ ฉันยังมี blind spot ที่มองไม่เห็น ฉันยังต้องฝึกอีกเยอะ เขาไม่อายที่จะเริ่มใหม่จากศูนย์ และไม่อายที่จะทำอะไรช้าๆ อย่างถูกต้อง แทนที่จะรีบทำแบบผิดๆ แล้วต้องกลับมาแก้ซ้ำ สิ่งที่ทำให้คนโตไวกว่า คือเขายอมมองตัวเองตรงๆ ทั้งในวันที่ดีและวันที่แย่ เขาไม่หนีตัวเอง ไม่โกหกตัวเอง ไม่เบี่ยงประเด็น ไม่หาข้อแก้ตัว เขามองเห็นทุกด้านแบบซื่อตรง และความซื่อตรงนี้เองที่ผลักเขาให้ขยับเร็วกว่าใคร แบบที่ไม่ต้องดัง ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องประกาศอะไรใหญ่โต แต่ชีวิตเขาจะค่อยๆ เปลี่ยนอย่างมั่นคง จนคนอื่นตามไม่ทัน ความจริงที่น่าสนใจมากคือ คนที่โตไวกว่า มักได้มีทักษะพิเศษอะไรที่เหนือกว่าคนอื่นแบบชัดเจน แต่เขามีทักษะภายในที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมฝึก เพราะมันเป็นทักษะที่ไม่มีใครเห็นผลทันที แม้ไม่มีใครปรบมือให้ แต่มันสร้างความต่างอย่างมหาศาลในระยะยาว หนึ่งในนั้นคือทักษะที่เรียกว่า การมองตรงไปที่จุดอ่อนของตัวเองอย่างสงบ ฟังดูง่าย แต่เป็นเรื่องที่ยากที่สุดเรื่องหนึ่งของมนุษย์ เพราะการมองจุดอ่อน คือการยอมรับว่าบางอย่างเราไม่เก่งจริง ๆ บางอย่างเราไม่พร้อมจริง ๆ บางอย่างเราคิดว่าเป็นจุดแข็ง แต่ความจริงมันเป็นจุดพลาด บางครั้งเราทำพลาดซ้ำเพราะนิสัยเดิมๆที่ไม่เคยมองเห็นอย่างจริงจัง คนที่โตไวกว่า เขาไม่หนีสิ่งเหล่านี้ เขาปล่อยให้ตัวเองยืนอยู่ในความจริงอย่างนิ่งๆ และถามตัวเองตรงๆว่า ตรงนี้แหละที่ฉันต้องแก้ ในขณะที่คนทั่วไปจะเลือกบันเทิงก่อนเผชิญความจริง เลือกทำงานก่อนจัดการใจ เลือกแก้ปัญหาภายนอกก่อนกล้าดูแผลข้างใน คนที่โตไวมักทำตรงกันข้าม เขาจัดการใจตัวเองก่อน เพราะเขารู้ดีว่า ถ้ารากในใจมันไม่มั่นคง ต่อให้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคน เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนเป้าหมายเท่าไหร่ เขาก็ยังวนอยู่ลูปเดิมอยู่ดี อีกอย่างหนึ่งที่คนโตไวเหมือนกันคือ เขาไม่เสียเวลานานกับสิ่งที่รู้ว่าไม่ใช่ คนส่วนใหญ่ช้า เพราะเขาฝืนอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่นานเกินไป ฝืนอยู่ในงานที่ไม่ได้รับ ฝืนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเกินไป ฝืนทำพฤติกรรมที่รู้ว่าทำลายตัวเอง ฝืนกับความหวังบางอย่างที่ไม่มีวันเป็นจริง คนที่โตไวไม่ใช่คนใจร้อน แต่เป็นคนที่รู้จักฟังสัญญาณจากข้างในตัวเองดีมาก เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ใจเริ่มผิดจังหวะ เมื่อไหร่ที่ตัวเองฝืนมากไป และเมื่อไหร่ที่เส้นทางนี้ไม่พาไปไหนแล้ว เขาไม่รอให้มันพังจนหมด ไม่รอให้ความรู้สึกแย่สะสมจนทนไม่ไหว เขาเลือกตัดสินใจตั้งแต่ปัญหาอย่างเล็ก เพราะเขารู้ว่าการแก้ปัญหาตอนเล็กๆ เร็วและง่ายกว่า รอจนมันใหญ่จนไม่มีทางเลือก การโตไวเกิดจากการไม่ผัดผ่อนการยอมรับความจริง การกล้าเปลี่ยนตอนที่เปลี่ยนได้ ไม่ใช่ตอนที่จำเป็นต้องเปลี่ยน อีกสิ่งที่คนโตไวเหมือนกันคือ เขามีวินัยแบบเงียบๆ วินัยที่ไม่ได้ประกาศ ไม่ได้โชว์ ไม่ได้บอกใครว่าฉันอยู่ในโหมดพัฒนา แต่คือวินัยชนิดที่ใช้ตอนที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครบอกว่าทำดี ไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังสู้กับอะไร วินัยแบบนี้คือวินัยที่แท้จริง เพราะมันเป็นวินัยที่ขับเคลื่อนด้วยความรับผิดชอบต่อตัวเองล้วนๆ ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ ไม่ใช่เพื่อคำชม ไม่ใช่เพื่อให้ใครชื่นชม เช่น เขาอ่านวันละนิดแม้ไม่มีแรง เขาเขียนตัวเองวันละ2-3บรรทัด เขาหยุดใช้คำพูดแย่ๆกับตัวเอง เขาฝึกทักษะใหม่ๆวันละ10 นาที เขาเลือกคำพูดที่ดีขึ้น เขาหายใจลึกก่อนตอบ เขาคิดก่อนตัดสินใจ เขาทบทวนตัวเองก่อนนอน เขาตื่นขึ้นมาแม้เมื่อวานเพิ่งล้มมา วินัยเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณทำอยู่นี่แหละ คือสิ่งที่สร้างความได้เปรียบที่สุด เพราะการโตไวมาจากนิสัยเล็กๆ ที่ถูกฝึกซ้ำในความเงียบ ไม่ใช่จากช่วงเวลาที่โลกรู้ว่าคุณกำลังตั้งใจ อีกสิ่งหนึ่งที่คนโตไวทำเหมือนกันคือ เขาไม่ยึดติดกับความต้องการดูเหมือนว่าไปได้ดี โลกใบนี้เต็มไปด้วยคนที่พยายามทำให้ตัวเองดูดีมากกว่าการดีจริง หลายคนทุ่มพลังไปกับภาพลักษณ์จนไม่มีพลังเหลือไว้พัฒนาตัวเองจริงๆ เขาวุ่นกับรักษาหน้าตาจนไม่มีเวลารักษาหัวใจ เขาติดกับการดู successful จนไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองเจอความจริงที่ช่วยให้โตได้จริง แต่คนที่โตไวเขายอมดูช้า ยอมดูนิ่ง ยอมดูหายไปจากสายตาคนอื่นชั่วคราว เพื่อที่จะกลับออกมาแบบดีขึ้นจริง ไม่ใช่ดีแค่ในสายตาคนอื่น เขายอมรับช่วงที่ดูเหมือนไม่มีความคืบหน้า เพราะเขารู้ว่าช่วงที่ดูเงียบๆนี่แหละ คือช่วงที่รากภายในกำลังเติบโต อีกสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันมากในคนพัฒนาไวคือ เขารู้วิธีฟังตัวเองจริงๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อปลอบใจตัวเอง แต่ฟังเพื่อเข้าใจว่าความกลัวของเขามาจากไหน ฟังเพื่อรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ฟังเพื่อเข้าใจว่าความโกรธซ่อนความเจ็บอะไรไว้ ฟังเพื่อรู้ว่าทำไมบางเรื่องกระทบเขามากกว่าที่ควร ฟังเพื่อรู้ว่านิสัยบางอย่างที่ติดมาตั้งแต่เด็กกำลังขัดขวางการเติบโตของเขายังไง คนที่โตไวเข้าใจว่าการฟังตัวเองเป็นทักษะพื้นฐานของคนพัฒนาเร็ว เพราะเสียงภายในจะพาคุณไปถูกทางเสมอ ถ้าคุณฟังมันโดยไม่บิดเบือน ต่อมาอีกพฤติกรรมหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือ เขาสร้างความนิ่งก่อนตอบสนองเสมอ ไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมา ความเครียด ความกดดัน ความผิดหวัง หรือสถานการณ์ที่ค้างคาใจ พวกเขาไม่ตอบสนองทันที พวกเขารู้ว่าสิ่งที่ทำลายโอกาสมากที่สุดในชีวิตมนุษย์ คือการรีบตอบด้วยอารมณ์ เขาหยุดหายใจหนึ่งครั้ง เขานั่งนิ่ง2 วินาที เขาขยับใจตัวเองกลับไปหาความจริง ไม่ใช่หาความรู้สึก ความนิ่งเพียงไม่กี่วินาทีก่อนตอบทำให้เขาตัดสินใจได้เฉียบกว่า ชัดกว่า และไม่สร้างปัญหาใหม่ๆตามมา นี่คือสิ่งที่เขาโตไวอย่างปลอดภัย เพราะเขาไม่ได้เร่งจนพัง เขาไม่ได้ขยับจนเสียสิ่งสำคัญ เขาไม่ได้รีบจนตัดสินใจผิดในจังหวะสำคัญ สุดท้ายอีกสิ่งที่คนโตไวเหมือนกันคือ เขาให้ความรับผิดชอบกับตัวเองมากกว่าคำโทษ คนทั่วไปเมื่อเจอปัญหาจะมองหาสิ่งผิดก่อน มองคนผิดก่อน มองสถานการณ์ผิดก่อน แต่นั่นไม่ใช่การพัฒนา นั่นคือการหนีความจริง แต่คนที่โตไวเขาถามคำถามแรกเสมอว่า ฉันทำอะไรได้บ้าง ฉันต้องปรับส่วนไหน ฉันพลาดตรงไหน ฉันจะเปลี่ยนอะไรได้ทันที ความคิดแบบนี้ทำให้เขาควบคุมทิศทางของชีวิตได้เร็วกว่า เพราะเขาไม่เสียเวลาไปกับการโยนโทษให้โลก เขาเอาพลังทั้งหมดกลับมาอยู่ในมือของตัวเอง ซึ่งคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่เร็วที่สุดของมนุษย์ทุกคน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คนที่เติบโตเร็วทำเหมือนกันแบบเงียบๆ โดยไม่อวด ไม่บอก และไม่ต้องให้ใครรู้ แต่ผลของมันจะค่อยๆ ปรากฏในชีวิตอย่างลึก จนไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า พวกเขากำลังไปไกลกว่าเดิมอย่างชัดเจน เมื่อคุณเริ่มเห็นแล้วว่า คนที่โตไวกว่าไม่ได้มีอะไรลึกลับ แต่มีความจริงใจต่อชีวิตตัวเองมากกว่า ต่อจากนี้เราไปลึกขึ้นอีกระดับในสิ่งที่พวกเขาทำเหมือนกันโดยที่ไม่ค่อยพูดถึง เพราะทั้งหมดมันเกิดในพื้นที่เงียบๆในใจ พื้นที่ที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครยืนยัน ไม่มีใครกดไลค์และไม่มีใครมาตบไหล่บอกว่าคุณทำถูกแล้ว แต่เป็นพื้นที่ที่พาคนหนึ่งคนเติบโตไวกว่าแบบยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่คนโตไวทำเหมือนกันคือ พวกเขารู้จักถอนตัวออกจากสิ่งที่เสียงดังเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเสียงของผู้คน เสียงของความคาดหวัง เสียงของเปรียบเทียบ เสียงในโซเชียล เสียงของความพยายามจะทำให้ทุกอย่างดูดี เขาไม่ปล่อยให้เสียงพวกนั้นดังเกินกว่าความคิดของตัวเอง เพราะเขารู้ว่าความคิดตัวเองสำคัญที่สุดในการกำหนดทิศทางชีวิต คนทั่วไปโดนเสียงภายนอกดึงไปง่ายมาก ใครบอกอะไรก็สะเทือนง่าย ใครวิจารณ์ก็กังวล ใครทำได้ดีกว่าเล็กน้อยก็รู้สึกด้อย แต่คนที่โตไวเขาเลือกได้ว่าเสียงไหนควรซึมเข้ามา และเสียงไหนควรปล่อยผ่าน ความสามารถในการเลือกเสียงนี่แหละ ที่ทำให้ใจเขานิ่งกว่า เส้นทางเขาชัดกว่า และความคาดหวังภายนอกมีพลังน้อยลงจนไม่สามารถลากเขาออกจากเส้นทางที่เขาเลือกเองได้ อีกสิ่งที่พวกเขามักทำเหมือนกันแบบไม่ค่อยพูดออกมาคือ เขาไม่รอแรงบันดาลใจ คนจำนวนมากช้า เพราะเขาต้องการไฟก่อนลงมือ เขาต้องการแรงฮึดก่อนเริ่ม เขาต้องการความรู้สึกดี ต้องการอารมณ์ที่ใช่ ต้องการเวลาที่เหมาะ ต้องการบรรยากาศที่สมบูรณ์ แต่คนที่โตไว เขารู้ดีว่าแรงบันดาลใจมันไว้ใช้ต่อยอด ไม่ใช่ไว้ใช้เริ่มต้น เขาจึงเริ่มจากก้าวเล็กที่สุด ก้าวที่แทบไม่มีแรงผลักดัน แต่เป็นก้าวที่ต่อเนื่อง ก้าวที่สร้างความเคลื่อนไหว ก้าวที่พอซ้ำมากพอมันกลายเป็นวินัย ก้าวแบบนี้แหละที่คนไม่ค่อยเห็น แต่เป็นก้าวที่พาเขาออกจากจุดเดิมเร็วกว่า คนที่รอไฟแบบไม่รู้จบ สิ่งต่อมาที่คนโตไวมีเหมือนกันคือ เขามีทักษะในการยืดหยุ่นกับความจริง เขาไม่ใช่คนดื้อ ไม่ใช่คนฝืน ไม่ใช่คนที่คิดว่าต้องถูกเสมอ เขายอมเปลี่ยนแผนเมื่อแผนไม่ work เขายอมปรับตัวเมื่อสถานการณ์บังคับ เขายอมเรียนรู้สิ่งใหม่เมื่อสิ่งเดิมใช้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะเขาเข้าใจว่าการยืดหยุ่นไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นการอยู่รอดและไปต่อได้เร็วกว่า คนที่โตช้าคือคนที่ยึดหนักในสิ่งเดิมแม้รู้ว่ามันไม่ทำงานแล้ว ยึดวิธีคิดเดิมๆจนไม่เหลือพื้นที่ให้สิ่งใหม่ ยึดความถูกต้องของตัวเองจนมองไม่เห็นความจริง คนที่โตไวมีความสามารถกลับหัวกลับหางความคิดตัวเองได้เมื่อจำเป็น ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของคนที่โตในทุกยุค อีกสิ่งหนึ่งที่คนโตไวทำเหมือนกันคือ เขาไม่ใช้ความรู้สึกชั่ววูบมาตัดสินอนาคตระยะยาว คุณอาจเคยรู้สึกอยากล้มเลิกทั้งหมด เพียงเพราะเจอวันที่เหนื่อยมากๆ เจอคนพูดแรงๆ หรือเจอแค่ช่วงเวลาแย่ๆ ไม่กี่ชั่วโมง แต่คนที่โตไวเขาไม่ให้อารมณ์ชั่วคราวมาทำลายชีวิตถาวรของตัวเอง เขารู้ว่าความเหนื่อยจะผ่านไป เขารู้ว่าคำพูดบางคำไม่มีน้ำหนักจริง เขารู้ว่าอารมณ์เศร้ามันชั่วคราว เขารู้ว่าความโกรธไม่ได้อยู่นาน เขาจึงพักแต่ไม่เลิก เขานั่งนิ่งแต่ไม่ล้ม เขากลับมาหายใจแต่ไม่ถอยจากสิ่งที่เขาเลือก เขารู้ว่าหัวใจมนุษย์มันขึ้นลงเป็นธรรมชาติ แต่เส้นทางที่เลือกแล้วไม่ควรขึ้นลงตามหัวใจด้วยกัน อีกหนึ่งพฤติกรรมลึกๆที่คนโตไวมีคือ เขาเผชิญหน้ากับความเหงาโดยไม่พยายามหลบมัน หลายคนช้ากว่า เพราะเขาไม่ยอมอยู่กับตัวเองแบบลึกๆ เขากลัวที่จะนิ่ง กลัวที่จะคิด กลัวที่จะรู้ว่าใจตัวเองต้องการอะไรจริงๆ เขาจึงใช้ความวุ่นวายเป็นผ้าห่มปิดความเหงา ใช้ความบันเทิงกลบการตั้งคำถาม ใช้เสียงรบกวนแทนการฟังตัวเอง แต่คนที่โตไวเขารู้ว่าความเหงาคือสัญญาณว่าถึงเวลากลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง ไม่ใช่สัญญาณว่าต้องหาคนมาช่วยกลบ เขาใช้ความเงียบและความเหงาเป็นช่วงทบทวนทิศทางชีวิต ไม่หลบแต่ใช้มันในการฟังสิ่งที่ใจพยายามจะบอก อีกสิ่งหนึ่งคือ พวกเขาจัดลำดับความรับผิดชอบในใจตัวเองได้ดีมาก คนโตไวไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญจริง และอะไรสำคัญเพราะสังคมบอกว่ามันสำคัญ เขาเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มีผลจริง ๆ ต่อชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ดูดี เขาจึงไม่กระจายพลัง ไม่เหนื่อยเกินไป ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่มีผลต่อชีวิตระยะยาว เขารู้ว่าจะทุ่มให้เรื่องไหน หยุดให้เรื่องไหน พักเรื่องไหน และปล่อยเรื่องไหนไปแบบไม่รู้สึกผิด นี่คือความสามารถที่ทำให้พลังงานของเขาถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่ามากกว่าคนทั่วไป สุดท้ายอีกหนึ่งสิ่งที่คนโตไวมีเหมือนกันอย่างน่าทึ่งคือ เขาให้อภัยตัวเองได้เร็วมาก ไม่ใช่ให้อภัยแบบปล่อยปละละ แต่ให้อภัยแบบเข้าใจว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์ เขาไม่ด่าตัวเองซ้ำ เขาไม่โทษตัวเองหนักเกินจริง เขาไม่ขุดอดีตมาทำร้ายตัวเอง เขาใช้ความผิดพลาดเป็นข้อมูล ไม่ใช่คำพิพากษา เพราะเขารู้ว่าเวลาคุณให้อภัยตัวเองเร็ว คุณจะกลับมาเดินได้เร็วกว่าใคร และการเดินต่อได้เร็วนี่แหละ คือหัวใจของคนที่เติบโตไวกว่า ทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมแบบลึกที่เกิดขึ้นเงียบๆในใจของคนที่พัฒนาเร็วกว่าคนอื่น โดยไม่ต้องพยายามอวด และไม่ต้องบอกใครว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่เมื่อถึงเวลาคุณจะเห็นว่าพวกเขาไปไกลขึ้นอย่างนุ่มนวลแข็งแรง และนิ่งกว่าที่คุณคิดไว้เสมอ เมื่อคุณเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าคนที่เติบโตไวกว่า ไม่ได้มีปัจจัยลับเหนือมนุษย์ แต่มีวิธีอยู่กับตัวเองที่ต่างจากคนส่วนใหญ่ ต่อจากนี้คือชั้นที่ลึกที่สุด ชั้นที่อธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงพัฒนาแบบยั่งยืน ไม่สะดุด ไม่ถอยหนัก และไม่หลงทางง่าย ๆ เพราะมันคือสิ่งที่พวกเขาทำกับใจตัวเองในความเงียบอย่างที่สุด แบบที่ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครรู้ว่ามันซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเงียบๆของเขา สิ่งแรกที่คนโตไวทำโดยไม่เคยประกาศคือ เขาให้คุณค่าความจริงในใจมากกว่าความสบายชั่วคราว คนทั่วไปชอบหนีความจริงในใจเพราะมันเจ็บ เช่น รู้ว่าต้องเลิกนิสัยบางอย่างแต่ยังไม่พร้อม รู้ว่าความสัมพันธ์บางอย่างไม่ควรไปต่อแต่ยังฝืน รู้ว่าตัวเองกำลังเดินผิดทางแต่ไม่กล้าเปลี่ยน รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นแต่ยังทน เพราะการตอบสนองต่อความจริงต้องใช้ความกล้า ต้องยอมเจ็บ ต้องยอมเสียอะไรบางอย่าง คนที่โตไวเขาเลือกเจ็บแทนที่จะเลือกสบาย เขาเลือกความจริงแทนที่จะเลือกการหลบ เขาเลือกการเปลี่ยนแปลงแทนการปลอบตัวเอง เขายอมลุกขึ้นจากเก้าอี้ที่นั่งสบาย เพื่อไปนั่งบนเก้าอี้ที่ไม่คุ้น แต่พาเขาโต เขายอมเผชิญกับคำถามยากๆในใจ เพราะรู้ว่าคำตอบมันสำคัญต่ออนาคตของเขามากกว่าอารมณ์ในวันนี้ สิ่งต่อมาที่พวกเขาทำเหมือนกันคือ เขาบริหารความคาดหวังของตัวเองเก่งมาก คนจำนวนมากล้มเร็ว เพราะคาดหวังสูงเกินจริง คาดหวังตัวเองต้องเก่งเร็ว ต้องดีเร็ว ต้องเปลี่ยนเร็ว ต้องเห็นผลเร็ว ต้องไม่พลาด ต้องไม่ช้า และเมื่อไม่เป็นตามหวัง เขาก็หมดใจอย่างรวดเร็ว แต่คนที่โตไวเขาคาดหวังในระดับที่ทำให้เขาอยากเดินต่อ ไม่ใช่ระดับที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เขามีมาตรฐานสูง แต่มีความกรุณาต่อตัวเองสูงพอๆกัน เขาผลักตัวเองให้ดีขึ้น แต่ไม่ผลักจนตัวเองล้ม ทักษะแบบนี้ทำให้เขาไม่ล้มเพราะความคาดหวังที่เกินตัว และไม่ช้าลงเพราะความคาดหวังที่ต่ำเกินไป เขารู้ระดับที่พอดีกับหัวใจตัวเอง จึงเดินไกลกว่าโดยไม่หมดแรงกลางทาง อีกสิ่งหนึ่งที่ลึกมากคือ เขารู้จักปิดประตูบางบานอย่างเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะใจร้าย แต่เพราะเข้าใจคุณค่าของการปกป้องพลังงานชีวิตของตัวเอง คนที่โตช้ามักปล่อยให้ทุกคนเข้ามาในพื้นที่ชีวิตมากเกินไป ปล่อยให้เรื่องเล็กๆ มาชนใจ ปล่อยให้คนบางคนดึงพลังงานจนไม่มีเหลือ ปล่อยให้ความคาดหวังของคนอื่นเข้ามาควบคุมทิศทางชีวิต แต่คนที่โตไว เขาตัดขาดบางวงสนทนาที่ไม่พาไปไหน เขาถอยออกจากความสัมพันธ์ที่กัดกร่อนใจ เขาตัดนิสัยที่รู้ว่าทำให้ตัวเองวนลูปเดิม เขาปิดช่องว่างของการทำร้ายตัวเอง เขาเลือกที่จะปกป้องความนิ่งข้างใน มากกว่าการทำให้คนอื่นพอใจ นี่คือพฤติกรรมที่เงียบมาก แต่ส่งผลลึกที่สุดในชีวิต เพราะทุกครั้งที่คุณปิดประตูที่ควรปิด คุณจะมีห้องในใจเพิ่มขึ้นสำหรับสิ่งที่ควรเข้ามาในชีวิต อีกพฤติกรรมหนึ่งที่น่าสนใจคือ เขาไม่ทำให้ปัญหากลายเป็นตัวตนของตัวเอง หลายคนเมื่อเจอปัญหาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นปัญหา เวลาเจอความล้มเหลว ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว เวลาเจอคำวิจารณ์ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ และเมื่อปัญหาแทรกซึมเข้าไปในตัวตน ความเจ็บปวดจะหนักขึ้นเป็น10เท่า แต่คนที่โตไวเขาแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่า ปัญหาคือเหตุการณ์ไม่ใช่ตัวฉัน ถ้าเขาพลาด เขามองว่ามันคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่คำตัดสิน ถ้าเขาช้า เขามองว่านี่คือจังหวะของเขาไม่ใช่จุดด้อย ถ้าเขาหลงทาง เขามองว่ามันคือเส้นทางที่พาเขาไปเจอเส้นใหม่ ไม่ใช่จุดจบ การแยกแยะนี้ทำให้เขามีแรงกลับมาเร็ว เพราะเขาได้ไม่เอาความผิดพลาดมาลบตัวเองจนหมดค่า อีกสิ่งหนึ่งที่คนพัฒนาไวทำเหมือนกันคือ เขามีความซื่อสัตย์เชิงปฏิบัติ ไม่ใช่แค่เชิงความคิด หมายความว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์แค่ตอนคิด แต่ซื่อสัตย์ตอนลงมือ เช่น ถ้ารู้ว่าควรเริ่ม เขาเริ่มจริง ถ้ารู้ว่าควรหยุด เขาหยุดจริง ถ้ารู้ว่าควรออกจากอะไรบางอย่าง เขาออกจริง ไม่ใช่แค่คิดแล้วปลอบตัวเองว่าคิดก็ดีแล้ว นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาโตไว เพราะเขาทำตามความจริง ไม่ใช่แค่รู้ความจริง สิ่งลึกที่สุดที่เขาทำเหมือนกันคือ เขารู้วิธีทำให้การเติบโตเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ไม่ใช่โครงการพิเศษ คนที่โตช้ามักพัฒนาแบบเป็นช่วงๆ เขาอยากทำตอนมีไฟ หยุดทำตอนเหนื่อย เริ่มใหม่ในวันดีๆ และหายไปในวันที่แย่ แต่คนที่โตไว เขาฝังการเติบโตเข้าไปในชีวิตประจำวัน เขาไม่ได้พัฒนาแค่ตอนมีแรงบันดาลใจ แต่พัฒนาแม้วันที่ธรรมดามากๆ เขาขยับเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ จนการเติบโตของเขาไม่ได้ขึ้นลงตามอารมณ์ แต่กลายเป็นจังหวะชีวิตที่มั่นคง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คนโตไวทำเหมือนกัน ในพื้นที่ที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสังเกต แต่ผลลัพธ์ของมันค่อยๆ แสดงออกในทุกมิติของชีวิต ทั้งความนิ่ง ความคม ความมั่นใจ ความชัดเจน และความเบาของหัวใจ และสุดท้ายสิ่งที่พวกเขาไม่เคยพูด แต่คุณจะเห็นได้จากการใช้ชีวิตของเขาคือ เขาให้ความสำคัญกับการเป็นคนที่ตัวเองเคารพ มากกว่าการเป็นคนที่โลกชื่นชม เมื่อคุณเคารพตัวเอง ชีวิตจะไม่ลากคุณออกนอกเส้นทางง่าย ๆ เมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณจะไม่หลงอยู่ในที่ที่ไม่ใช่นานเกินไป เมื่อคุณฟังตัวเองจริง ๆ คุณจะรู้ว่าควรเดินไปไหน เมื่อคุณกล้าตัดสิ่งที่ผิด คุณจะมีพื้นที่สำหรับสิ่งที่ใช่ แล้วเมื่อคุณยืนอยู่ข้างตัวเอง คุณจะโตเร็วกว่า แบบที่ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องบอกใครเลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ